東京都では感染者の累計がせんにんを超えました。
ชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นตัดสินใจประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนานหนึ่งเดือนในกรุงโตเกียวและอีกหกจังหวัดที่พบการระบาดของโควิด
足元ではいつかでにばい。
สิบเก้า อย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นไซตามะ ชิบะ คานางาวะ โอซากะ เฮียวโกะ และฟุกุโอกะ ครอบคลุมประชากรกว่าร้อยละสี่สิบของประเทศ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเปิดทางให้ผู้ว่าการของแต่ละจังหวัดสามารถขอความร่วมมือให้ผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่งดเว้นการออกจากบ้านยกเว้นการไปโรงพยาบาล ซื้ออาหาร หรือเดินทางไปทำงาน นอกจากนี้ยังสามารถสั่งปิดโรงเรียน จำกัดการใช้สถานที่ ขอใช้พื้นที่เพื่อสร้างเป็นสถานพยาบาลชั่วคราวสำหรับรองรับผู้ป่วย และขอความร่วมมือให้ยกเลิกการจัดงาน เพื่อชะลอการระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรณีที่ผู้จัดงานไม่ยอมให้ความร่วมมือ ผู้ว่าการจังหวัดสามารถสั่งให้หยุดการจัดงานและเผยแพร่รายชื่อของผู้จัดงานทางเว็บไซต์ของจังหวัดหรือสื่ออื่นๆ เพื่อเป็นการลงโทษทางสังคม ขณะที่ระบบสาธารณูปโภค บริการขนส่งสินค้า บริการขนส่งสาธารณะ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และไปรษณีย์ ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ ธเนศ ปราณีนรารัตน์ คนไทยที่ทำงานและใช้ชีวิตในกรุงโตเกียวมากกว่า สิบ ปี เล่าถึงสถานการณ์ในญี่ปุ่นให้ทีมข่าว Thai PBS ฟังว่าคนญี่ปุ่นเข้าใจสถานการณ์ ตื่นตัว และเตรียมความพร้อมมากขึ้น
ด้วยกฎหมายของญี่ปุ่นเนี่ยที่บังคับจับปรับอะไรไม่ได้เลย ได้ทำการแค่ร้องขอหรือคำสั่งอย่างเดียว ถ้าฝ่าฝืนก็คือปรับไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่า เอ่อสิ่งสำคัญที่จะเป็น factor หลักในการแก้ปัญหานี้มันน่าจะเป็นประชากรประชาชนในประเทศของเขาครับ เพราะฉะนั้นคือถามว่านโยบายดีไหมมันก็คงมีจุดที่ต้องแก้ไขที่น่าจะเพิ่มเติมหลายๆนักวิจารณ์ในรายการทีวีเองก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่ามันช้าเกินไป หรือว่ามันอาจจะอ่อนเกินไป ซึ่งผมก็เห็นด้วย แต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าการแก้ปัญหาก็มันขึ้นกับรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ คือถ้าเกิดทุกคนไม่ไม่ช่วยกันในญี่ปุ่นเนี่ย ก็คิดว่ามันก็คงปัญหามันจะยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆครับ
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น มีเป้าหมายเพื่อลดการติดต่อใกล้ชิดของคนลงร้อยละแปดสิบ หลังจากบุคลากรทางการแพทย์ประเมินว่าระบบสาธารณสุขอาจไม่สามารถรองรับผู้ป่วยที่จะเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโตเกียว ตั้งข้อสังเกตว่าการใช้ยาแรงของญี่ปุ่นเป็นการส่งสัญญาณให้ประชาชนร่วมมือกันควบคุมไม่ให้ผู้ติดเชื้อขยายวงกว้างมากขึ้น
ในขณะนี้เนี่ยยังถือว่ารัฐบาลทางการญี่ปุ่นยังยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อยู่เพียงแต่ว่ามัน มันเป็นช่วงที่ ค่อนข้างจะวิกฤตคือถ้าปล่อยให้มันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในอัตราสูงเช่นนี้เนี่ยโอกาสที่ ระบบ สาธารณสุขของญี่ปุ่นจะรับมือไม่ไหวก็ก็คงมีความเป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเมืองใหญ่ๆ จะสังเกตดูได้ว่าเจ็ดเมืองที่เจ็ดจังหวัดที่ประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเป็นเมืองใหญ่ๆที่มีประชากรอยู่มาก นะครับ สามสี่ จังหวัดก็คือโตเกียวและรอบๆแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นโอซาก้ากับเคียวโกะเคียวโกะก็คือจังหวัดที่มีเมืองโกเบอยู่เมืองท่าโกเบก็เป็นเมืองใหญ่
ปัจจุบันโรงพยาบาลทั่วญี่ปุ่นมีเครื่องช่วยหายใจประมาณ สองหมื่นสองพัน เครื่อง แม้ว่าร้อยละ หกสิบ ของเครื่องช่วยหายใจทั้งหมดยังไม่ถูกนำมาใช้งาน แต่จำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันทำให้เกิดคำถามว่าเครื่องช่วยหายใจจะเพียงพอกับจำนวนผู้ป่วยหรือไม่ ขณะที่จำนวนเตียงผู้ป่วยวิกฤตในโรงพยาบาลเป็นอีกปัญหาที่ทำให้รัฐบาลต้องคิดหนัก เนื่องจากญี่ปุ่นมีเตียงผู้ป่วยวิกฤตเพียง เจ็ดจุดสาม เตียงต่อประชากร หนึ่งแสน คนเท่านั้น รัฐบาลเรียกร้องให้ผู้ผลิตในประเทศเร่งผลิตเครื่องช่วยหายใจและเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอด ด้วยการให้เงินอุดหนุนการลงทุนแก่ผู้ประกอบการ เพื่อขยายการผลิตอุปกรณ์ให้ได้มากที่สุด ขณะที่ผู้ป่วยอาการไม่รุนแรงได้รับคำแนะนำให้พักรักษาตัวที่บ้าน เพื่อลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ และเริ่มย้ายผู้ป่วยในกลุ่มนี้ไปพักที่โรงแรม เพื่อสงวนพื้นที่ในโรงพยาบาลให้ผู้ป่วยอาการหนัก กระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่น เตรียมผ่อนปลนข้อกำหนดเกี่ยวกับการขอคำปรึกษาจากแพทย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเปิดทางให้ผู้ป่วยสามารถขอคำปรึกษาได้ตั้งแต่แรกเริ่ม นอกจากนี้ยังเตรียมขยายศักยภาพการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ได้ สองหมื่น ตัวอย่างต่อวัน รวมทั้งเพิ่มบริการตรวจหาเชื้อโดยไม่ต้องลงจากรถยนต์ตามเมืองต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อในโรงพยาบาล โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลญี่ปุ่นในขณะนี้คือการใช้มาตรการชะลอการระบาดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในเวลาที่จำกัด เพื่อไม่ให้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซ้ำรอยหลายประเทศที่ขยับตัวช้าจนเกินไป พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน